สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมซีนอนนิสสันวันนี้เนี่ยซีนอนจะพามารีวิวนิสสันเทอร่า อ่าเครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสาม ลิตรเทอร์โบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด อ่าข้างหน้าเนี่ยกระจังหน้าจะเป็นแบบ V motion เอกลักษณ์ของนิสสันเนาะ นี่ก็จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี มีไฟตัดหมอกมาให้พร้อมชุดสกูตหน้า อ่า อ่าลืมบอกว่าค่าตัวค่าตัวรุ่นนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท อันนี้เป็นล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ พร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี และกล้อง หนึ่งจุดสี่ ของรถเนาะ นี่จะมีพร้อมบันไดมาให้เลย นี่จะเป็นมือเปิดรถ จะเป็นแบบโครเมียมนะ นี่ก็จะมาแพ็คคู่กับข้างหน้าและข้างหลัง อ่า ไฟท้ายเนี่ยจะเป็นแบบบูมแมลงเอกลักษณ์ของนิสสันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวแบบมีไส้เนาะ สัญลักษณ์ นิสสันเทอร่า อ่า สัญลักษณ์ วี แอล ที่เตือนขณะเปลี่ยนเลน จุดอับสายตา เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะผม อ่า อันนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบลายไม้แบบเข้มๆเนาะ มันก็จะเป็นแบบพับเบาะหรือว่า เอ้ย ไม่ใช่ มันก็จะเป็นแบบปรับเบาะเนาะ เป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะ อ่ากระจกไฟฟ้าสี่บานออโต้ฝั่งคนขับ อันนี้ก็จะเป็นที่ปลดล็อกรถ อันนี้ก็จะเป็นล็อกรถเนาะ อันนี้ก็จะเป็นที่ปรับกระจก และพับกระจกไฟฟ้า ปุ่ม นี่ก็จะเป็นตุ่มเปิดฝาท้าย เปิดฝาถังน้ำมัน ระบบกันลื่นไถล ไฟหน้าปรับสามระดับได้เนาะ ก็จะเป็น cruise control เกี่ยวกับเครื่องเสียง นี่ก็จะเป็นหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้ว เกียร์ออโต้ อันนี้ก็จะเป็นเห็นได้ว่าอันนี้จะเป็น piano black อันนี้เป็นลายไม้ อันนี้ หุ้มหนัง นะ ที่วางแก้วน้ำ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่พับเบาะจากข้างหน้า อ่ะ ขอคุยเรื่องระบบกันก่อนเนาะ ระบบรุ่นนี้เนี่ย ก็จะมีระบบ ออก ออกตัวบนทางลาดชันเนาะ ควบคุมความเร็วขณะขับทางลาดชัน แสดงข้อมูลระบบขับเคลื่อน ถึงมุมเอียงต่างๆในการทางออฟโรด ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ อันนี้จะไม่ใช่ขับเคลื่อนสี่ล้อเนาะ เทคโนโลยีขับเคลื่อนสี่ล้อ ช่วยความปลอดภัยอะไรเกี่ยวกับอายุยางเนาะ ส่วนที่ยัง อ่ะ บอกไว้ก่อน ว่าระบบ ที่นั่งของนิสสันเทอร่านะ จะเป็นเหมือนโรงหนังเนาะ ข้างหน้าก็จะต่ำสุด แล้วก็อันนี้ก็จะค่อยๆขึ้นมา อันนี้มันก็จะเป็นพับเบาะเนาะสะดวกสบายในการขึ้นมากมาก มันก็จะเป็นข้างหลังก็เขาบอกว่าเหมาะกับเด็กมากกว่าเนาะ มีอ่ะสงสัยไหมว่ากล้องตัวหลังอันนั้นน่ะไว้ทำไม นะไอ้ที่เป็นตุ่มๆอ่ะทุกคนตรงนั้น ก็คือเวลาเรานั่งกันเยอะๆใช่ไหมทุกคน แล้วมันตอนเนี้ย คนขับก็จะมองไม่เห็นข้างหลังอ่ะนี่อ่ะอันนี้คือมุมเนาะ แล้วเวลาคนนั่งข้างหลังอ่ะมันก็จะเต็ม ซึ่งกล้องไอตัวนั้นมันจะทำให้ช่วย เวลาเปิดก็คือเราก็จะดัดตรงเนี้ย อันนี้ออกมาปุ๊บ มันก็จะเป็นเหมือนภาพข้างหลังมาจากกล้องอันนั้นเลยสะดวกสบายกับคนขับด้วย อันนี้ก็จะเป็น จอเนาะไว้ให้คนข้างหลังเขาดูอะไรต่างๆนานา แอร์ข้างบนนะ เห็นแอร์บนฝ้าด้วยแอร์หลังอ่ะแอร์หลัง แอร์ตอนหลังก็มีอ่า อันนี้ก็จะเป็นแบบ เบาะหนัง เดินตะเข็บนี่จะเป็นเหมือนสีขาวเนาะ ถ้ายังไงวันนี้เนี่ยซีนอนขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดมีอะไรให้กดก็กดให้หมดเนาะ บ๊ายบายถ้ายังไงวันนี้ซีนอนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ